สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับวิไอเช่นเคยค่ะ ทุกๆวันพุธเวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องทรัพย์สินทางปัญญาหากคุณผู้ฟังท่านใดนะคะ ที่มีคำถามก็สามารถส่งคำถามมาให้วิไอได้เลยค่ะ วิทยากรนะคะจะมีเวลาบรรยายประมาณ 10 นาทีและถามตอบอีก 5 นาที หัวข้อที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้นะคะ เรื่องความบ่งเฉพาะสำคัญแค่ไหนในเครื่องหมายการค้า โดยน้องจีสุชาดาวันชนะชัยนะคะนิติกรที่ดูแลทรัพย์สินทางปัญญาของวิทยาลัยศิลปะสื่อและเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยเชียงใหม่จะมาให้คำตอบกับเราในวันนี้ค่ะขอเชิญน้องจีนค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพูดคุยกันเรื่องความบ่งเฉพาะนะคะหลังจากที่สัปดาห์ที่แล้วนะคะ เราได้พูดคุยกันในเบื้องต้นแล้วนะคะว่า เครื่องหมายการค้าเนี่ยคืออะไร จะจดทะเบียนเครื่องหมายการค้าเนี่ย เครื่องหมายนั้นเนี่ยต้องมีลักษณะยังไงบ้างนะคะนั่นคือ3ข้อสำคัญนั่นก็คือความบ่งเฉพาะ แล้วก็ไม่เป็นเครื่องหมายที่มีลักษณะต้องห้ามตามกฎหมาย แล้วก็เครื่องหมายที่จะขอจดทะเบียนนั้นจะต้องไม่เหมือนหรือคล้ายกับเครื่องหมายที่มีอยู่แล้วนะคะ โดยหัวข้อจะพูดคุยกันนะคะ วันนี้ก็คือความบ่งเฉพาะคืออะไร แล้วก็ spectrum of distinctiveness แล้วก็ generic and descriptive mark นะคะ ค่ะ หลังจากที่เกริ่นไปแล้วนะคะ ว่าคุณสมบัติของเครื่องหมายการค้าเนี่ยมีสำคัญอยู่3ข้อนะคะ คือความบ่งเฉพาะ แล้วก็ไม่เป็นเครื่องหมายที่มีลักษณะต้องห้ามตามกฎหมายนะคะ ซึ่งอันนี้ก็สามารถดูที่พรบเครื่องหมายการค้าไทยได้เลยค่ะ ก็จะมีลักษณะต้องห้ามว่าเครื่องหมายเนี่ยควรแบบห้ามเป็นเช่นตา ราชวงศ์ ธงชาติอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ไม่เหมือน หรือคล้ายกับเครื่องหมายที่มีอยู่แล้วค่ะ ค่ะ ความบ่งเฉพาะคืออะไรนะคะ ความบ่งเฉพาะนะคะ คือความโดดเด่น ความน่าจดจำนะคะ ของเครื่องหมายที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยจะไม่สับสนสินค้าและบริการชนิดเดียวกันในตลาดนะคะ ของเรากับของคู่แข่งค่ะ เมื่อสินค้าหรือบริการมีคุณภาพนะคะ เครื่องหมายการค้าก็จะเป็นตัวช่วยให้ลูกค้าเนี่ย จดจำสินค้าของเราได้มากขึ้นค่ะ ค่ะ โดย เนื่องจากนะคะ จุดประสงค์ของเครื่องหมายการค้าเนี่ย ก็ต้องการให้ลูกค้าจดจำถูกไหมคะ ดังนั้นเนี่ยความบ่งเฉพาะนะคะ ก็จึงจะเป็น คุณสมบัติที่ สำคัญมากๆเลยค่ะ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงนะคะ ว่าเครื่องหมายการค้าของเราเนี่ย ที่เราจะจดทะเบียนเนี่ย มันมีความบ่งเฉพาะ มากหรือน้อยแค่ไหน เพราะว่าปัจจุบันเนี่ย ก็ยังไม่มีแบบเป็นหลักเกณฑ์ออกมานะคะ จากกรมว่า เครื่องหมายการค้าแบบนี้ บ่งเฉพาะน้อยบ่งเฉพาะมากยังไง แต่ว่าก็มีเป็นคู่มือประชาชนนะคะ เบื้องต้นในการ ช่วยในการ เป็นคู่มือในการจดทะเบียนเครื่องหมายการค้า เป็นอธิบายไว้ก็สามารถค้นหาในทางอินเทอร์เน็ตได้เลยค่ะเป็นคู่มือประชาชนในเรื่องเครื่องหมายการค้าค่ะ ค่ะ ดังนั้นนะคะ เมื่อมันไม่มีเป็นหลักเกณฑ์ที่แน่ชัด ออกมาจากกรมเลยเนี่ย ก็ยังมีค่ะ ตัวช่วยที่จะมาช่วยในการ identify นิดนึง เป็นการช่วยให้เราเนี่ยสามารถ พิจารณาได้เบื้องต้นก่อนที่จะจดทะเบียนว่าเครื่องหมายของเราเนี่ย จะมีความยากง่ายต่อการได้รับการจดทะเบียนแค่ไหน ความสโคปความคุ้มครองเนี่ยจะน้อยหรือมากในเครื่องหมายนั้นๆนะคะ ซึ่ง spectrum of distinctiveness เนี่ยก็เป็น หลักการนะคะ ที่ใช้ในกันทั่วไปในสากลนะคะ ในการใช้ในการพิจารณา ความบ่งเฉพาะของเครื่องหมายนั้นๆ ซึ่งก็มีเรียงกัน 5 ระดับดังในโฟนี้เลยค่ะ ก็คือ generic mark descriptive mark suggestive mark arbitrary mark แล้วก็ fanciful ค่ะ ซึ่ง generic กับ descriptive ก็คือเป็นเครื่องหมายที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้นะคะ generic mark คืออะไร generic mark เนี่ยก็คือเครื่องหมายที่เป็นคำที่ใช้กันทั่วไป เป็นสิ่งใช้กันทั่วไปอยู่แล้ว ซึ่งก็จะไม่สามารถสร้างความโดดเด่นความแตกต่างนะคะ จากสินค้า ในจากสินค้าหรือบริการชิ้นเดียวกันในตลาดได้ค่ะ คือเป็นเครื่องหมายที่มันไม่บ่งเฉพาะอ่ะ มันไม่โดดเด่นไม่น่าจดจำ ค่ะ เช่น เครื่องหมายการค้า generic mark เนี่ย ก็จะไม่สามารถที่จะจดทะเบียนได้นะคะ แล้วก็ไม่สามารถที่จะรับความคุ้มครอง ในหลักการทั่วไปนะคะ แล้วก็หากนายทะเบียนจะ รับจดทะเบียนให้เนี่ย เขาไม่รับจดทะเบียนให้ เพราะว่า หากจดทะเบียนให้เนี่ยก็เป็นการที่จะให้สิทธิ์เด็ดขาดกับคนใดคนหนึ่งผู้ใดผู้หนึ่งกีดกันนะคะ ไม่ให้คนอื่นเนี่ยใช้คำเหล่านี้กับสินค้าหรือบริการได้อีก จึงเป็นการกระทำที่ไม่ควรทำค่ะ คำทั่วไปนะคะ เช่น cleaning nano international green eco telephone อะไรประมาณนี้ค่ะ guarantee อันนี้ไม่สามารถที่จะขอรับความคุ้มครองได้นะคะ เพราะว่าแล้วก็ไม่สามแล้วก็ อย่างที่เห็นนะคะ ก็มีบางเช่นบางคำเนี่ยก็ได้กลายนะคะแต่ตอนแรกเนี่ยเป็นคำที่บ่งเฉพาะค่ะ แต่ว่า แบบ เมื่อใช้ไปนานๆเนี่ยก็กลายว่าคำนั้นเนี่ยกลายเป็นเครื่องหมายทั่วไป ก็คือคนเนี่ยใช้ชื่อสินค้านั้น เป็นชื่อของ ประเภทสินค้านั้นไปเลย เช่น aspirin เราก็คือการเรียกยาแก้ปวดไปเลย post it เมื่อก่อนก็คือเป็นคำที่ fanciful ค่ะ แต่ว่าพอกลายเป็นอันนี้ไปแล้วก็เลยแบบ ก็สูญเสียความบ่งเฉพาะไปจากการใช้งานนะคะ จากุซซี่ก็เคยเป็น คำที่บ่งเฉพาะมาก่อน ตอนนี้ก็กลายเป็นคำที่เราเรียก bathtub ทั่วไปแล้วนะคะ ค่ะ ต่อมานะคะ ก็คือเป็น descriptive mark ค่ะ คือเครื่องหมายเชิงพรรณนา เครื่องหมายเชิงพรรณนานี้คือเครื่องหมายที่เล็งลักษณะหรือคุณสมบัติ แบบบอกแบบตรงๆเลย ที่เหมือนแบบว่าผู้บริโภคเห็นแล้วก็จะสามารถเข้าใจได้ทันทีแล้วว่าสินค้าหรือบริการนี้เนี่ยมีลักษณะอย่างไร ประโยชน์ยังไงคุณสมบัติอย่างไร รูปร่างการใช้งานเป็นอย่างไรนะคะ ก็จะไม่สามารถที่จะจดทะเบียนได้ แล้วก็ไม่สามารถได้รับความคุ้มครองค่ะ เช่น Public Storage Power Buy แล้วก็เข้าใจเลย นะคะ British Airways แล้วก็ Holiday Inn Play-Doh ประมาณนี้นะคะ ก็มันก็สามารถบอกไปเลยว่ามันคืออะไร ก็โดยทั่วไปเนี่ยก็จะไม่สามารถที่จะจดทะเบียนได้เพราะว่ายังไม่บ่งเฉพาะมากพอ เอ๊ะ แต่ทำไมคำพวกนี้ถึงจดทะเบียนได้ ก็ยังสงสัยใช่ไหมคะว่าทำไม เพราะว่าเครื่องหมายทั่วไปและเครื่องหมายเชิงพรรณนาเนี่ยก็ยังมีหวังนะคะที่ได้รับการจดทะเบียนค่ะ โดยที่มีข้อยกเว้นนะคะในมาตรา 7 ในวรรคท้ายค่ะ ในพรบเครื่องหมายการค้าของไทยค่ะ ว่า เครื่องหมายที่เป็นคำที่ใช้ทั่วไปหรือเครื่องหมายที่เล็งลักษณะคือเชิงพรรณนา descriptive กับ generic mark เมื่อกี้ที่อธิบายไปนะคะ หากว่าถูกใช้ โฆษณาจนแพร่หลายต่อเนื่องยาวนานจนผู้บริโภคเนี่ยสามารถแยกความแตกต่างของสินค้าและบริการนั้น เกิดเป็นความหมายใหม่ให้กับเครื่องหมายนั้นเครื่องหมายทั่วไป นั้นขึ้นมาเป็น second meaning นะคะ แล้วก็การใช้เนี่ยเกิดการใช้การแพร่การใช้จนแพร่หลาย แล้วก็ทำให้คนเนี่ยจำเครื่องหมายการค้านั้นได้เนี่ยเกิดขึ้นก่อนที่จะขอจดทะเบียนเครื่องหมายการค้าเนี่ย ก็จะสามารถนะคะที่จะถือได้ว่าเป็นเครื่องหมายที่บ่งเฉพาะจากการใช้งานนะคะ หรือว่า distinctiveness through use ค่ะ จึงจะสามารถที่จะยื่นขอจดทะเบียนเครื่องหมายการค้าได้นะคะ แต่ว่าต้องมีการ แสดงหลักฐานการใช้งาน การ เป็นเหมือนการวิจัยตลาดแบบว่าเนี่ย ผู้บริโภคเนี่ยสามารถจำสินค้าเขาได้อย่างไร ก็ทำเป็นเอกสารพิสูจน์ ให้กับนายทะเบียนนะคะว่า เนี่ยใช้จนคนเขารู้แล้วนะว่าถ้าพูดถึง Holiday Inn Holiday Inn คือ Holiday กับ Inn Holiday คือ วันหยุด Inn คือ เป็นแบบที่พักโรงแรมอะไรแบบนี้นะคะ ก็คือจำตามตัวของมันแล้วเนี่ย เป็นคำที่แบบ ทั่วไปอะแบบพรรณนาเลยอะว่ามันคืออะไรเงี้ยธรรมดาก็จะจดไม่ได้ถูกไหมคะแต่ว่าเมื่อเป็นการใช้อย่างยาวนาน จนมีการใช้แพร่หลายโฆษณาจนคนเนี่ย คือสร้าง connection กับคำว่า Holiday Inn กับบริการโรงแรม ของ Holiday Inn บริษัทนี้เท่านั้น เมื่อเขาสร้าง connection แล้วเนี่ย ก็สามารถที่จะเอาไป ยื่นขอจดทะเบียนได้ค่ะว่าเนี่ย มีการสร้าง second meaning แล้วนะกับคำว่า Holiday Inn คนจะไม่เข้าใจแล้วว่ามันคือแค่ที่พักแปลว่าโรงแรมทั่วๆไปมันแปลว่า Holiday Inn แล้ว แบบนี้ก็สามารถที่จะขอจดทะเบียนได้ค่ะ ค่ะ วันนี้ก็ มี เนื้อหาจะพูดคุยกันเพียงเท่านี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวสัปดาห์หน้านะคะจะมาพูดคุยกันต่อใน Spectrum of Distinctiveness กันต่อนะคะในอีก3เครื่องหมายที่เหลือนะคะใน3เครื่องหมายที่มีความบ่งเฉพาะมากมากกว่าอื่นๆว่ามันแตกต่างกันยังไงนะคะค่ะถ้ามีคำถามก็สามารถสอบถามได้เลยค่ะ
คุณผู้ฟังท่านใดนะคะที่มีคำถามค่ะสามารถส่งคำถามกันเข้ามาได้เลยนะคะค่ะน้องจีนจะถามว่าถ้าอยากใช้คำบ่งเฉพาะลงบนสินค้าใส่ลงไปแต่ไม่จดเครื่องหมายการค้าจะได้ไหมคะ
ค่ะก็คือเครื่องหมายการค้าเนี่ยอย่างที่เราเคยได้พูดคุยในสัปดาห์ที่แล้วนะคะว่าเครื่องหมายการค้าสามารถใช้ได้ค่ะ โดยที่ไม่ต้องจดทะเบียนก็ใช้ได้แต่ว่าจะมีความแตกต่างกันในเรื่องของการบังคับใช้ในกรณีที่ถูกละเมิดเครื่องหมายการค้า ก็มีแค่ตรงนี้เนี่ยแหละค่ะที่จะแตกต่าง
อืม
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่จดทะเบียนเครื่องหมายการค้าใช่ไหมคะไม่ได้มีความไม่รับความคุ้มครองตามพรบเครื่องหมายการค้าเนี่ยก็จะได้รับความคุ้มครองเพียงแค่เรื่องของการลวงขายที่กรณีที่ผู้อื่นนะคะเอาเครื่องหมายการค้าของเราเนี่ย ไปโมเมว่าแบบ สินค้าที่เขาขายอ่ะเป็นสินค้าที่มีคุณภาพ แบบเดียวกันกับของเราเลยแล้วก็ใช้เครื่องหมายการค้าของเราไปลวงขายคนอื่นไปหลอกผู้บริโภคว่าสินค้าที่เขาขายเนี่ยคือสินค้าเดียวกับของเรา กรณีนี้เท่านั้นค่ะที่จะสามารถที่จะฟ้องร้องได้ว่าให้เขาหยุดใช้เครื่องหมายการค้าของเราในการลวงขายแต่ถ้าเกิดว่าเราจดทะเบียนเครื่องหมายการค้าของเราใช่ไหมคะว่าเป็นเครื่องหมายการค้าที่มีความบ่งเฉพาะมากอะไรเงี้ย ถ้าจดทะเบียนปุ๊บเราก็จะมีความคุ้มครอง ตามได้รับความคุ้มครองตามพรบเครื่องหมายการค้านั่นก็คือว่าเราสามารถจะปกป้อง มีสิทธิ์ปกป้องเครื่องหมายการค้าของเราโดยที่ไม่ให้คนอื่นเนี่ยเข้ามาละเมิดหากคนอื่นเข้ามาละเมิดคืออาจจะแบบใช้เครื่องหมายการค้าที่คล้ายคลึงกับเราหรือเหมือนกับเราหรืออะไรก็ตามเราก็สามารถที่จะฟ้องร้องเพื่อปกป้อง การละเมิด ไม่ให้คนอื่นเอาเครื่องหมายการค้าเราไปใช้แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราเป็นได้จดทะเบียนเครื่องหมายการค้านั้นเนี่ย เราก็จะมีสิทธิ์อย่างอื่นที่เพิ่มเติมซึ่งสามารถหาประโยชน์ได้ก็เช่นว่าถ้าเครื่องหมายการค้าของเราเนี่ย มันแบบ มันดีมันมีคุณภาพแบบผู้คนจดจำได้ อาจจะมีผู้อื่นเนี่ยอยากจะขอ licensing เครื่องหมายการค้าของเราไปใช้ต่อก็ได้ อันนี้เราก็สามารถที่จะทำสัญญาอนุญาตให้ใช้สิทธิ์นะคะคือ licensing เนี่ยสามารถทำให้กับคนที่สนใจใช้เครื่องหมายการค้าของเราเนี่ยเราก็จะได้รับผลตอบแทนจากการเป็นเจ้าของเครื่องหมายการค้านั้นเพราะว่าได้รับการจดทะเบียนแล้วแต่ถ้าเกิดเราไม่ได้จดทะเบียนใช่ไหมคะคนอื่นก็จะเอาเครื่องหมายการค้าของเราไปใช้ได้ค่ะ อาจจะแบบอย่างที่เราเคยเห็นแบบว่าก๋วยเตี๋ยวโบราณคุณยายก็คือก๋วยเตี๋ยวโบราณคุณยายก็คือเต็มไปหมดเพราะว่ามันเป็นคำที่แบบ เราไม่มีการจดทะเบียนไม่มีอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว ก็สามารถจะเอาไปใช้ได้ไม่ได้มีการคุ้มครองในเรื่องของการละเมิด เหมือนคล้ายหรืออะไรอย่างนี้นะคะค่ะ
ค่ะแล้วในกรณีที่ชื่อเดียวกันแต่ว่าสินค้าต่างกันเราจะขอรับความคุ้มครองได้ไหมคะ
เอาอันนี้ได้ค่ะในกรณีที่ เป็นสิ่งการที่จดทะเบียนเครื่องหมายการค้านะคะเราจะต้องตอนจดทะเบียนเนี่ยก็ต้องมีการส่งเป็นอาจจะเป็นโลโก้เป็นคำที่เราจะใช้ใช่ไหมคะแล้วเราต้องเลือกด้วยว่าเครื่องหมายการค้าที่เราจะเอาไปใช้เนี่ยจะใช้กับสินค้าประเภทใด แล้วก็ในการตรวจสอบเนี่ยนายทะเบียนก็จะตรวจสอบ ชื่อสินค้าที่เราลงจดทะเบียนกับประเภทสินค้าว่ามีของคนอื่นเนี่ยที่ใช้แบบทั้งสองอันเนี่ยทั้งชื่อเดียวกันประเภทเดียวกันหรือเปล่าถ้าคนละประเภทก็สามารถทำได้ค่ะแล้วก็ถ้าในอนาคตเราอยากจะขยายเพิ่มแบบว่าตอนแรกเราทำเป็นชื่อนี้กับ ผลิตภัณฑ์น้ำดื่มแต่ในอนาคตเราอยากจะขายเป็นผลไม้อบแห้งเราก็สามารถอาจเอาไปจดทะเบียนเพิ่มได้นะคะแต่ก็ต้องดูด้วยว่ามีคนใช้แบบเดียวกันกับเราหรือเปล่า ค่ะ
ค่ะแล้วคำถามต่อไปนะถามว่าถ้าในกรณีที่ไม่ได้จดเครื่องหมายการค้าแต่ใส่ TM ได้ไหมคะ ใส่ trademark ได้ไหม
อันนี้คิดว่า ก็ไม่น่า ก็ถ้าเกิดเรา <laughs> มันก็จะคิดว่ามันก็ไม่ได้นะคะ ก็จะมีอันนึงก็คือเป็นตัว R แสดงว่าอันเนี้ยได้ register แล้ว
อืม
อันนี้เดี๋ยวต้องไปหาข้อมูลมาเพิ่มนะคะว่าปกติแล้วคือก็เห็นคนใช้กันเยอะแต่ว่าไม่รู้ว่าความเป็นจริงแล้วเนี่ยตามหลักการของกฎหมายเนี่ย
ค่ะ
มันก็จะไม่รับความคุ้มครองจนกว่าจะได้ไปจดทะเบียนนะคะอาจจะเป็นที่การเขียนไว้เฉยเพื่อ แสดงว่าความเป็นเจ้าของต่างๆแต่ว่าทางกฎหมายแล้วว่าอาจจะไม่มีผลบังคับใช้อย่างเห็นข้างล่างใช่ไหมคะว่าเป็นตัว C อันนี้คือ copyright แต่ copyright เนี่ยมันไม่ต้องจดทะเบียนก็คือสามารถที่จะใส่ได้เลยเพื่อแสดงความเป็นเจ้าของของผลงานที่ทำแต่ว่าทางเรื่องของ trademark กับ patent สิทธิบัตรเนี่ยก็จะแตกต่างกันที่ว่าการได้รับความคุ้มครองก็ต้องมีการจดทะเบียนดังนั้นถ้าเป็นตามที่ความเห็นของจีนเองเนี่ยคิดว่า ถ้าต้องการได้รับความคุ้มครอง ถ้าจุดประสงค์คือการได้รับความคุ้มครองเนี่ยก็ควรไปจดทะเบียนค่ะมีหลักฐานว่าเราไปจดทะเบียนแล้วอันนี้ก็จะมีความที่จะมันก็จะความคุ้มครองก็จะเข้มแข็งมากกว่าที่เราไปใส่แค่ TM เฉยๆแบบ TM เฉยๆมันเหมือนแค่ขู่ๆเฉยๆอ่ะมันก็ไม่ได้ผลบังคับใช้จริงๆเนาะค่ะ
อืม ได้ค่ะค่ะแล้วคำถามต่อไปนะคะถามว่าใช้สัญลักษณ์รูปเท้าเป็นเครื่องหมายการค้าของน้ำดื่มจะได้ไหมคะ
ค่ะถ้ามันจะมีในเรื่องของเครื่องหมายต้องห้ามนะคะก็จะมีพวกที่ว่าเป็นคำหยาบเป็นอะไรเงี้ยถ้าเราเป็นรูปเท้า แต่มันไม่ได้สื่อในเรื่องของความแบบ หยาบคายอะไรเงี้ย ก็คิดว่าอาจจะได้นะคะเพราะว่าเท้าเองก็ไม่ได้สื่อไม่ได้เล็งคุณสมบัติของน้ำไม่ได้เล็งอะไรเลยถ้าเราแบบ present ออกมาในแบบที่ว่าไม่เป็นการทำให้หยาบคายเพราะอย่างที่เคยเห็นในตัวอย่างของ คู่มือการจดทะเบียนของกรมนะคะก็จะมีเป็นรูปเท้าแล้วก็เขียนเป็นแบบยี่ห้อส้นกับโซนทีนอะไรเงี้ย มันก็หยาบคายเขาก็จะไม่อนุญาตให้จดนะคะแต่ถ้าเป็นรูปเท้าแต่ละแบบเป็นยี่ห้อเป็นชื่ออย่างอื่นเป็นอะไรเงี้ยก็อาจ จะได้อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความเห็นของดุลพินิจของการทะเบียนด้วยนะคะอันนี้ก็สามารถที่จะถ้าอยากรู้ว่าเอ๊ะที่เราต้องการทำเนี่ยมันจะได้หรือเปล่าก็ลองไปโทรสอบถามกับเครือกรมได้ค่ะว่าไปปรึกษาก่อนก็ได้ค่ะเราจะได้แบบตอนที่เราทำแบบจดทะเบียนอย่างเงี้ยเราจะไม่ต้องเสียเงินฟรีเนาะในการจดทะเบียนเพราะว่าการจดทะเบียนเครื่องหมายการค้าเนี่ย เสียเงินนะคะ ค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะก็หวังว่าความรู้ที่ได้ในวันนี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยกับสำหรับทุกท่านนะคะ ทุกท่านนะคะสามารถติดตามช่องทางการประชาสัมพันธ์ได้ทางโปสเตอร์ประชาสัมพันธ์ DTA หรือ Digital Talent Academy Redesign You เป็นคุณในแบบที่คุณอยากเป็นนะคะและพบกับอุ้ยอ้ายและน้องจีนทาง Zoom Webinar วันพุธเวลา 9 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกา 20 นาทีสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ